แข่งกับคน30คนน่ะต่อหนึ่งลายผลิตอะไรอย่างเงี้ย แต่ละ คือขั้นตอนโพ้งเนี่ยมันจะนั่งคู่กันอะไรแบบนี้เนาะ คือเอสเป็นคนที่แบบ ไม่อยากยอมแพ้อะไรแบบนี้พี่เก๋ <laughs> มีการแข่งขันกันด้วยนะเมื่อก่อนนี้ค่าแรงก็ถูกมากเลย ค่าแรง149 บาทตอนเอสเย็บผ้าใหม่ๆเนาะ20 กว่าปีแล้ว แต่ถ้าใครทำได้เป้าหมายอะไรแบบนี้เราก็จะมีเงินรางวัลพิเศษอะไรอย่างเงี้ยพี่เก๋ จะมีการตัดคูปองเป็นมัดๆอะไรแบบเนี้ย น้องกวางน้องกวางสวัสดีจ้า เป็นยังไงบ้างเนาะลูกกวาง น้ำท่วมไหมน้ำท่วมไหม ที่บ้าน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แต่ก็สนุกนะพี่เก๋พูดถึงสมัยก่อนนะ ขอบคุณมากค่ะพี่ละวีนะคะมาอีกบ้านนึงนะ ค่าแรงไม่แพงนะเมื่อก่อนแต่ว่าเวลา ทำงานแบบมันได้แข่งขันอะไรอย่างเงี้ย แข่งอะไรแข่งกับเวลาแข่งกับเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทำขั้นตอนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน ก็เพลินนะ เพลิดเพลินไปนะคะในการทำงาน ของเราแต่ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะว่า โรงงานที่เราทำก็ค่อนข้างที่จะแบบ เคี่ยวนิดนึงแต่ มันก็ดีนะทำให้เราฝึกฝนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องยกความดีให้กับ เจ้าของโรงงานนะ คือ เวลาเราทำงานแบบนี้นะคะเขาก็จะมีIE มาจับเวลาเรานะคะเนาะ ขั้นตอนเนี้ย เย็บโพ้งข้างเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ ชั่วโมงหนึ่งเราควรจะทำงาน ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ เรื่องเวลานี่ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะคะกับการทำงาน โรงงานนะคะต้องบอกว่าแบบนี้เลยนะสำหรับคนที่ ทำงานเคยทำงานโรงงานมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะไม่ได้สบายเท่าไหร่นะทำงานโรงงานนะ คู่แข่งเยอะนะคะแข่งกับเพื่อนด้วย แข่งกับเวลาด้วย แข่งกับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้างานไม่เสร็จนี่แบบอย่าได้คิดว่าจะได้กินข้าวอะไรอย่างงี้ <laughs> จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนาะ แต่ถ้าฟังเสียงจากนี้จะแบบมีอาการง่วงซึมด้วยนะ อย่าเผลอหลับนะ ต้องกินกาแฟนะคะ พี่เก๋กี่แก้วแล้วคะวันนี้ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ การทำงานนะคะ กะว่าชั่วโมงหนึ่งนี่จะเย็บให้เสร็จเลย งาน30ตัวนะคะ ดูซิว่าจะสำเร็จรูปไหม โพ้งข้างเสร็จแล้วนี่นะคะ มันก็จะประกบตัวอีกทีหนึ่งนะคะ คือไม่ได้เสร็จแค่โพ้งแค่นี้นะคะ เราต้องเอาซ้ายขวานะคะ มาโพ้งประกบกันนะคะ ให้เป็น ตัวกางเกงนะคะ ทุกคน